Salamander Famicom วันนี้มาแนะนำวิธีการทำสูตร 255 ตัวนะครับ เลือก2 player เลย จอย 2 ตาย 1 ตัว เสร็จแล้วมาที่มุมซ้ายล่าง จอย 1 ตาย 2 ตัว เสร็จแล้วมาประกบกับยาน 2 นะครับ ประกบกันให้สนิทเลยนะครับ มุมซ้ายล่าง บังคับดูให้นะ เอาให้สนิทเลยนะครับ เสร็จแล้วที่จอย 1 กด A รัวๆนะครับ จังหวะที่ยานชนหิน หรือใช้จอยเทอร์โบช่วยก็ได้นะครับ กดปุ่ม A ที่จอย 1 รัวๆ จังหวะชนหินนะครับ ถ้าติดแล้วนะครับ จอย 2 จะขึ้น 99 นะครับ แต่จริงๆแล้วมี 255 ตัวนะครับ ถ้าจะเล่นคนเดียวก็ใช้จอย 2 เล่นนะครับ ถ้าเล่น 2 คน ก็ใช้จอย 1 กดยืมตัวจอย 2 ได้นะครับ เห็นไหมครับ เกมนี้ค่อนข้างยากนะครับ แต่สนุกมากกราฟิกสวยนะครับ โอเคนะครับ เล่นเกมให้มีความสุขนะครับ